สนามเล่น ที่จะให้บริการ ของโรงแรมนะคะ ดู สนามเด็กเล่นเขานะคะเขาก็จะ เป็นทรายอย่างหนาเลยนะคะ พื้นจะเป็นทรายเครื่องเล่นเขาก็จะติดตั้ง แบบ มั่นคงนะคะ ส่วนมากผู้ปกครองเขาก็จะพาเด็กๆมาเล่นนะคะ มา ใช้บริการในส่วนของร้านอาหารนะคะ ทีรูมนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นนะคะ ดูเครื่องเล่นค่ะนะนี่ซานดรานะคะ จะมีทั้ง indoor นะคะ indoor แล้วก็ outdoor นะคะนี่จะเป็นเครื่องเล่น outdoor นะคะติดตั้งอย่างมั่นคงนะคะดูนะคะ แล้วก็พื้นจะเป็นทรายนะคะ ถมน่าจะ ลึกเหมือนกันนะคะหนาเหมือนกันพื้นทรายนะคะ เด็กก็จะเล่นหกล้มก็จะไม่เจ็บนะคะ ตายละ สาวน้อย ตัวนั้นจะเป็นโซนของเด็กเล็กนะคะ แล้วข้างนอกนี่ก็จะ โตขึ้นมาหน่อยนะคะ ซานด้านางไม่ อยากจะเล่น เด็กเล็กละ ปล่อยให้เล่นนะคะแต่ว่าเราก็ยังต้อง ตามดูอยู่นะคะเพราะว่า เขายังไม่รู้ว่าอันไหน อันตรายไม่อันตรายนะคะนางก็ไม่เล่นนะคะนางอย่างเงี้ยนางก็ไม่ขึ้นนางกลัวนะคะก็จะ <laughs> ใช้มือผลักอย่างเดียว แล้วหนูจะเล่นอะไรอะลูก หืมชาน่าจะเล่นอะไรอะคะ ฮะ อืม มันเป็นล้อรถอะค่ะลูก ล้อยาง แล้วหนูจะเล่นอะไรอะลูกหืมไปละ นะคะ จะมีหลากหลายมากนะคะเครื่องเล่นเขา นะคะ ด้านในก็จะเป็น ให้ผู้ใหญ่นะคะนั่ง ทานอาหารดื่มกาแฟ นะคะแล้วก็ ด้านนอกก็จะเป็นเครื่องเล่นนะคะแล้วก็มันจะมีห้องด้านในอีกนะคะที่จะเป็นโซนสำหรับ เครื่องเล่นข้างด้านในนะคะก็จะเป็นบ้านบอลนะคะ แล้วก็หลายอย่างเหมือนกัน เมื่อกี้ ซานด้าเขาก็เล่นข้างในนะคะแล้วหม่าม้าก็เดินไปหา คุณพ่อเขานะคะไปดื่มกาแฟนิดนึงแล้วก็เดินกลับเข้ามาไม่เห็นลูก เลยเดินออกมาดูข้างนอกนางออกมาข้างนอกแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มาเดินตามซานด้านะคะ ถือว่าชมเครื่องเล่นของ ฝรั่งไปในตัวนะคะ เห็นไหมคะ เครื่องเล่นเขาจะ มั่นคงถาวรนะคะ เป็นไม้อย่างดี นะคะ ดู เสาเสอ นะคะ น็อตเนิตอย่างดีนะคะ มั่นคงถาวร <laughs> ซานดราเจอ <laughs> ซานดรา มายิ้มให้ค่ะ <laughs> หิวน้ำป่ะลูก ฮะ ซานดราหิวน้ำไหม water ไหม หืม นางก็จะเดินตามเขาละแล้วนะ จับมั่นๆนะคะลูก อ้าว เพราะหนูก็กลัวหมดทุกอย่างเลยเนี่ย <laughs> ฮะ <laughs> ซานดรา อะไรอะฮะลูก ไม่เอาค่ะซานดราค่ะ <coughs> ไปดุเขาไปดุเขานะ <laughs> กอดอกเลย ไปโกรธอะไรเขาเหรอลูก ฮะ หนูไปโกรธอะไรเขา ไปโกรธเขาไม่ได้นะคะ เขาไม่ได้คิดใส่หนูนะ หิวน้ำไหมไปหาป๊าป๊าไหมคะ หาป๊าป๊าไหม ฮะไปหาป๊าป๊าไหม ซานดราประสบเลย ระวังนะลูก อืม <laughs> ตายละ นี่ค่ะพื้นทราย ทรายจริงๆนะคะ ก็อยากให้ สนามเด็กเล่นที่บ้านเรานะคะ เมืองไทยเนี่ย สร้างให้มีมาตรฐานแบบนี้นะคะ พื้นก็เป็นทรายเด็ก ตรงนี้ฝนเพิ่งตกนะคะ ถ้าฝน ไม่มีเนี่ย จะเดินเด็กก็จะเดินก็จะถ่วงเวลาให้เดิน ช้าหน่อยหนึ่งนะคะ <chuckles> หยอกเขาหยอกเขาสัตว์ เปื้อนหมดแล้วน่ะ ลงได้ไหม อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค ไปไหนละ <laughs> ซานดราเจอ <chuckles> ไปหยอกเขาไปหยอกเขานางไปหยอกเขา <chuckles> <chuckles>